안녕하세요 พวกเขา channel ทารังฮิโยเค้กกันด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ซึ่งเราไปเจอแบบคุกกี้ทาวเวอร์นะฮะ ก่อนอื่นก็ เมื่อวานเราไม่ได้อัดคลิปเพราะว่าเมื่อวานเราง่วงเนาะ ง่วงมาก วันนี้เราก็เลยมาอัดคลิปตัวเธอของเมื่อวาน
มึงกลัวว่ากูมีเมียแล้วจะเกิดเหตุการณ์แม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงเกิดขึ้นใช่ไหม ใช่สังคมมันก็เป็นแบบนั้น
เมื่อวาน ปีใหม่ใช่ไหมเราแบบนอนหน่อยง่วง สุขสันต์วัน ไม่ใช่ดิสวัสดีปีใหม่และสวัสดีปีใหม่ Happy New Year ซาราเชโรโชแปลว่าสวัสดีปีใหม่นะฮะเหมือนกัน กระโดดไปโลด เมื่อกี้โกโกวาก็ฮิตไม่แพ้กันนะตัวนี้ก็ พอๆกันนะน้องหมูเด้งเนี่ย เราจะเอาน้องหมูเด้งไป เอ้ยไม่ใช่เอาน้องหมูเด้งปลากลัว กระโดด
ไอ้เวียดคนพาลเคยทำผิดก็อยาก จะคิดแก้ไข สงสาร ลำเพจับใจ จะทำชะไหน แล้วนี่ ลูกลำแพน ต้องกำพร้า พวกเราไปฆ่า แม่มัน จะต้อง ทำเรื่องสำคัญ เพราะแม่มัน ไม่ดี
แสงแสบตาเลย แสงแสบตา แสงแสบตาจริงๆ เอ้า ถูกปะ อ๋อไม่ถูก
เป็นผัวเมียมันเรียกไอ้วงไอ้เวียนี่ เรียกป้าเวีย ป้าเวีย ไม่ทันแล้ว
เฮ้ยผ่านง่ายดาย คุกกี้ใช่ไหมคุกกี้คิกกี้คุกอะคุกคุกกี้อะกี้กี้คุกไม่ใช่ละเราผิด เราเอ๊ะแป๊บนึงนะอะไรอะฝั่งนี้ อะไรอ่ะ
หัวเอ่ย
คาปูชิโน่ เอสเพรสโซ่ อาราบิกา โรโบต้า เอามาเป็นเพลงเลย คุกกี้หัวใจ เฮ้ย
เรื่องแม่
มันบอกว่าคุกกี้หัวใจ เฮ้ย หัวใจจริง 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 หัวใจจริง
มาสร้าง
หัวใจจริง
ดื่มฟรี
หัวใจจริง
ปีใหม่มีผัวดี มาพร้อม Happy New Year เลยนะ จะขอเลิกกินเหล้าเลิกเป็นนักเลง เลิกอะไร
แบบนี้
และเลี้ยงดูครอบครัวเลิกหมด ยกเว้นเรื่องผู้หญิง
เออมันกับปลากลัวยากอะ
รู้ดีว่า
เราก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ ขอ เดี๋ยวก่อนนะ เอาไว้ที่เราเคยกิน เราคุ้นเคย พี่สาวเราเอาเนี้ยมาให้กิน คาโบคาโด อร่อย แต่ไม่เอา กาแฟเหรอ ตอนเช้า เดี๋ยวตอนนี้นอนไม่หลับ
เอกา ทศรส พระทรงยศ
บาร์บี้คุกกี้ไปแล้ว คุกกี้มะนาว อันไหนที่เราเคยปรากฏ อันไหนที่เรา เอ้ย คุกกี้ขนมหวาน อันนี้ปรากฏง่ายหน่อย กระโดด กระโดด อันไหนที่เราเคยปรากฏ อันไหนที่เราเคยปรากฏไปแล้ว เราก็ไม่ปรากฏซ้ำเนาะ หรือเคยอ่านหรือยังไงก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ยะ
ใหญ่ 7 ปีผ่าน การงาน ไม่ได้ พัก แสน เรื่องใหญ่น้อยพระต้องคอย
ได้อยู่นะ ไม่รู้เคยอัดหรือเปล่า ถ้าอันไหนเคยอัดแล้วเราจะไม่อัดซ้ำ อุ้ยจะตุย มันจะตุย <laughs> มันจะตุย ตัวเราจะตุย ตัวเราจะตุย ยืนให้เลือดเพิ่มก่อน ไหม เลือดเกือบหมดหลอดเลย เริ่มกด ก็เกือบตุย เกือบตุย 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 อย่า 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 ยืนให้มันเลือดเพิ่มก่อนไหม เออ ยืนให้เลือดเพิ่มก่อน อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนั่นไงนั่นไงหมูเด้งเอือหมูเด้งคอหัก มันอันนี้มันยากเกินไปอ่ะ เอาไอติมแล้วกันของหวาน ถ้าใคร อันไหนที่เราเคยกระโดดแล้วก็บอกคอมเมนต์บอกเราด้วยนะเพราะว่าเราไม่รู้ อยากกินไอติมขึ้นมาเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวเพิ่งกินไอติม นั่นไง ไม่ใช่มะม่วงก็ลงได้นะจ๊ะกาแฟเหรอคุกกี้กาแฟเป็นยังไงอะ เฮ้ยเป็นเมล็ดกาแฟเลยอะ
จะเป็นยังไงบ้างครับแพท แต่ว่าความจริงก็ไม่ใช่ความฝันก็ไม่เชิง พระองค์มีตา ตกใจตื่นครับท่านผู้ชมที่เคารพ
น่าจะได้อยู่นะ
ความจำบรรยาย
อืมอืมอืม โอ้ยต้องมากระโดดใหม่อีกแล้วอะ ถ้ากระโดดใหม่ถ้าแบบถ้าร่วงลงมาไม่ใช่เรานะ ถ้าปอกลัวพลาดนั้นไม่ใช่เรา มีคนแจ้งเตือนมา มีคนแจ้งเตือนมา อะไรอ่ะ มีนูบกี้นูบเหรอ เฮ้ย ทำไมเป็นนูบอ่ะ ทำไมตัวเป็นโอ้โหนูบตัวนูบทั้งนั้นเลย ตัวนูบทั้งนั้นเลยอู้ อุ้ย โอ้โหโอ้โหเอานูบมาตอบเป็นบันไดเออ อะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย ถ้าใครอยากจะเล่นเกม Roblox หรือ Free Fire ก็ทิ้ง ID ไว้นะ ไม่ Roblox อะแอปมา ถ้าเป็น Free Fire อะ ทิ้ง ID ไว้เดี๋ยวแอปไปเดี๋ยวจะพาไต่แรง Free Fire
จะมีหญิงใดมากอดหม่อมฉัน จะมีเมียสักกี่คนมันก็ไม่ สบายพระทัย ได้รับรางวัล เป็นอย่างดีเลย
นึกว่าตัวจุ่มไปในนั่นไปแล้ว เป็นนูบ
เพราะว่าเรามีเรื่อง เราต้องการ
เอ๊ะ อะไรเนี่ย เอ๊ะ
เพื่อไปรับตัวลำ เมียของเรา เอกา พร้อมกับลูก กลับมาสู่บน และที่สำคัญ จงไปจับตัว ไอ้เวีย นักเลงหัวไม้แห่งหมู่บ้านจันทร์ ไปจับตัวมัน มาฟังคำพิพากษาจากเรา เอกาทศรถมาเดี๋ยวนี้
อะไรอ่ะ ค้นหา หาที่เหมาะสมที่เหมาะสมเหรอ อันนี้ไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่
พาท่านผู้ชมย้อนกลับมาทางด้านเจ้าเวียนกับกิมพวง มีความสัมพันธ์
นั่นไง
จนมีลูกมีเต้าด้วยกัน
งง มันเป็นนูบได้ไงอ่ะ มันเอานูบมาได้ไง มันมีแบบเป็นนูบได้ไงก่อนนะเหรอ เฮ้ย เฮ้ย นี่มันไฮของเพนด้านี่ อะไรอ่ะ
ผมอยู่มันมาตั้งแต่เล็ก
อะไรอ่ะ เล่น โอ้ อันอื่นไม่เอา เอาอันนี้ก่อนเถอะ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วล่ะ หาภาพแป๊บนึงให้หมูเด้ง ไปแล้วล่ะ ไม่มีท่าด้วย ไปแล้วล่ะ บาย เดี๋ยวทิ้งลิงก์แบบนี้ไว้ให้นะ ไปแล้วล่ะ บาย หมูเด้งไปกันนะจ๊ะ <laughs>